เข้าใหม่จัดใหญ่ ๆ เลยครับผมกับคันนี้ตู้เตี้ยหน้ายาวตัว GL ย้ำว่าตัว GL นะครับไม่ใช่ตัว Economy อันนี้เป็นตัวป้ายฟ้าแท้ๆ ตัดแต่งเต็มลำไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตรอบคัน ไฟหน้าทุกสิ่งอย่าง จัดมาให้ใหม่หมดแล้วยกเซ็ตนะ แม็กลงให้ใหม่ยางเปลี่ยนใหม่ปี 24 ส่วนภายในนี่บอกเลยว่าแต่ง V เต็มลำเบาะเป็นเบาะหนัง หน้าจอ Android นะครับผมระบบไฟทุกอย่างจัดแต่งของ A-Class บอกเลยว่าเต็มลำเต็มรูปแบบเต็มสูบกันเลยทีเดียวนะครับผมคันนี้เนาะนี่แถมม่านไปให้รอบคันแล้วบอกเลยว่าคันนี้สวยเดิมมากๆนะเดี๋ยวก้าวโชว์เลยนี่เม็ดองเม็ดอาร์เดิมจากศูนย์นะครับข้างหน้าแค่นี้ดูข้างหลังทีเด็ดนะครับจัด VIP มาให้เบาะ2แถวครับผมเป็นเบาะใหญ่นะบอกเลยว่าจัดเต็ม VIP ลำเราไม่ว่าจะเป็นเอา ambient light ไฟเปลี่ยนสีเองรอบคันนะแต่งสไตล์แบบว่าไฮโซไฮโซหน่อยผู้ดีหน่อยม่านรอบคันด้วยเห็นไหมและคันนี้ยังมีบานน้ำมาให้และตรงพื้นนี่ก็เป็นปูพื้นไม้ให้สวยงามและเดิมไม่เดิมคุณดูนี่ครับลูกค้าสติกเกอร์เดิมจากศูนย์ทุกจุดครบๆเห็นไหมอยู่ครบทุกจุดนะครับ ข้างหลังไม่มีคนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนครับผมและคันนี้ก็คือมีสเกิร์ตรอบคันอย่างที่บอกแล้วคันนี้เป็นท่อคู่ด้วยส่วนฝาท้ายคันนี้นะบอกเลยว่าอันนี้จะเป็นของเดิมอยู่เปิดปิดปกติใช่ไหมแต่ถ้าใครดูคลิปนี้ผมแถมให้เดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นฝาท้ายไฟฟ้าให้แบบเอาผ่านเลยสนใจคันนี้นะติดต่อได้นะครับผมนะและไมล์ของเขาน้อยมากรถปี 2020 ไมล์ 50,000 และคันนี้บอกว่าถ้าใครฟิตนะสกิดมาเลยซื้อสดเดี๋ยวฟรี VAT ให้หรือว่าต้องการรถคันจริงเข้ามาได้ที่กฤษฎากู๊ดคาร์ครับผมนะมีรถให้คุณเลือกมากกว่า100คันใหญ่ที่สุดในเส้นกาญจนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องพาณิชย์เรื่องรถตู้เรื่องรถทำกินใหญ่ที่สุดในเส้นกาญจนาไม่มีใครไม่รู้จักกฤษฎานะครับผมนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ